สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการรับทรงผมทรงนี้กันเลยนะครับ กับ Two Tone Kawaii Pigtail นะครับ นี่ใครชอบสีแบบนี้นะครับ มาดูในคลิปนี้กันได้เลย และผมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เราสามารถรับได้จาก map ของ COLLECT STARS FOR UGC นะครับ ตัวนี้จะเป็น map ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ และวิธีการเล่นใน map นี้นะครับ ให้น้องๆเนี่ยวิ่งตามหาดวงดาวตามชายหาดนะครับแต่พวกดวงดาวพวกนี้นะครับ มันจะมีความโกนโอยนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปเลยนะ จะได้ไหมดวงนี้ โอ้โห ไม่ทัน หายอีกแล้ว และจำนวนดาวทั้งหมดที่เราเก็บได้นะครับ จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้เลย ต้องยอมรับจริงๆนะครับ <laughs> ว่าเก็บค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะ และการซื้อ UGC ใน map นี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่แคตตาล็อกตรงนี้นะครับ และตัวผมทรง Two-Tone Pigtail นะครับ จะมีจำนวนทั้งหมดอยู่ที่ 190 ชิ้นนะครับ ราคาในการซื้อจะอยู่ที่ 13,500 ดวงดาวนะ ถ้าเก็บดาวครบให้แตะที่ตัวไอเทมเพื่อทำการซื้อได้เลยนะครับ นี่กดที่ buy ได้เลย ตอนนี้นะครับวิ่งมาตั้งนานเนี่ยเก็บมาเพิ่งได้แค่ดวงเดียวเท่านั้นเอง โอ้โห ยากเหมือนกันนะ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ